สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BERSERK นะครับนักรบวิปลาสนะครับตัวเอกของเราคือ Gut นะตอนนี้เราไปดูเหตุการณ์กันต่อเลยนะครับของเราจะเป็นสีฟ้าๆนะครับส่วนคู่ต่อสู้เราจะเป็นตัวสีแดงๆนะเดี๋ยวเราลองลุยเลย ในฉากนะครับ Golden Age นะครับ Gut ตื่นขึ้นมาในครั้งแรกนะครับ ภายใต้หลุมศพของแม่ของเขานะครับโดยแกมบิโนนะครับผู้เป็นผู้นำของ กลุ่มนะครับ นักฆ่ารับจ้างนะครับได้เก็บ Gut ไปเลี้ยงนะแล้วก็สอนวิชาดาบให้กับ Gut นะครับ ต่อมาวันหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ย Gut ก็รู้เติบโตขึ้นมานะครับเป็นที่โปรดปรานของแกมบิโนมากนะครับแต่แกมบิโนก็หักหลัง Gut ในที่สุดนะครับ ในความพยายามที่ Gut จะต้องปกป้องรักชีวิตของตัวเองนะครับ Gut ก็เลยต้องจบชีวิตแกมบิโนไปนะครับ เลยทำให้ Gut นะครับกลายเป็นคนที่ถูกไล่ล่าโดยกลุ่มนักฆ่าหรือกลุ่มทหารรับจ้างนะครับแต่ต่อมา Gut ก็เติบโตขึ้นนะครับเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งและวันนี้นะครับเขากำลังจะเข้าสู่ การนะครับต่อสู้ครั้งแรกนะครับในฐานะของ ทหารรับจ้างนะครับ ไปเลย ศึกแรก ศึกแรกของฉัน
来
มา
大将首を上げた者には
เขาอยากเข้ามาขวางทางฉันนะ
重みは思いのままだぞ。
แน่ละ
攻城兵器で城壁を越えるのだ。取り付く敵を排除せよ。
นั่นนะครับเราต้องรีบ เอาของก่อนนะครับ มา โอ้โห
おいおい、ずいぶんでかい剣だな。
เอาแล้วนะครับ
あんな長いもん振り回す気か？
若いやつは見え張りたがるから
เรียบร้อย ศึกแรกนะครับ
ぶっ殺されっつうの。
この調子でぶった切っていくか。
ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้น มา
俺も負けてらんないな。
เรากำลังจะบุกประชิดเมืองนะครับ เรียบร้อย คุมฐาน base capture ได้แล้ว ตัวนู้นนะครับ อีกตัวนึงเหรอ เอาของก่อน โน่นนะครับอยู่ไหนอยู่นี่ นี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวของนะครับ ทัพที่ตั้งมั่นนะครับตอนนี้ เราลากรถนะครับ ชนประตูปราสาทแล้ว โอ้โหศัตรูเพียบ
城壁に登れ。上から侵入するのだ。
ตอนนี้นะครับแถบสีฟ้าเราเริ่มนำนะครับ ขึ้นเลยดีกว่า ตัวนี้เราชนะแล้วนะครับไป บุกเข้าเมืองครับ
ここは命の張りどころよ。
เอาละครับศัตรูมาแล้วครับ Midland Army Officer นะครับ โอ้โหแถบแดงมาละ
がっぽり稼ぐぜ。
ตรงนั้นเลยครับ เข้ามา ปิกาจูฉันเลือกได้ <laughs> หน้าไม่ตายปิกาจูไป นี่ อยู่ข้างหลัง มันใส่ชุดเกราะ โอ้โห อึดนะครับ
無様な戦はできぬぞ。
แพ้เราละ ข้างหน้านะครับโอ้โหนี่ ตัวบอสมิดแลนด์เป็นตัวธนูนะครับตัวใหญ่กว่าเพื่อน เรียบร้อย ไหนอีก ตรงนู้นนะครับ เราไม่ต้องสนใจตัวเจ้าตัวจิ๊บนะครับ อยู่ไหน ตรงนี้เหรอ ขวางทางเหรอ เรียบร้อยไป เข้ามาโดนฟันนะครับ ไป
傭兵とは違うのだ。
รู้จักดาบยักษ์แล้วโอ้บอสอยู่นู่น กันนะฮะ มาโมโหแล้ว นี่ เจอไอเทมนะรับละไปไหนต่อ ข้างบนนะครับกลัว มันกลัวเราเลยครับหลบหนีเราใหญ่เลย มา เอ๋ข้างล่างเหรอ ไม่ใช่ตรงไหน กวาดล้างให้หมดไป โอ้มีรอยฟันด้วยนะครับ โอ้ยเจ้า ข้างหลังนะครับมาแล้วโอ้โห ได้ล่ะ ใส่เกราะนะครับ อัดเลยฉันเคลียร์
今だ、敵はひるんだぞ。
ตอนนี้นะครับ
残らず殲滅せよ。
เหมือนกับศัตรูเราแตกพ่ายแล้วนะครับกำจัดพวกเขาให้หมด เขาจะเข็นรถเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้คือตัวของศัตรูนะ เราต้องไปทำลายนะครับไอตัวโยนลูกระเบิด
これでは近づけん。
เนี่ยตัวละ
あの投石機を破壊するのだ。
ก่อนไปทำลายนะครับเดี๋ยวเรามาเอานี่ก่อน กลับเราของแป๊บหนึ่ง รอก่อนนะเพื่อน
報酬上乗せしてほしいもんだぜ。
มาเอาของก่อนแป๊บ อยู่นี่เอง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไป นี่เรายึดเบสแล้วครับสีฟ้าของเรา นี่คือฐานตลาดนะครับ เรียบร้อย ต้องไปช่วยนะครับดึงระเบิด มา ออกมาแล้ว อ้าว ไปไม่ได้ออกไงล่ะ ตรงนี้ก่อนนี้ก่อน
まだ負けたわけではない。
หลุดไหม ต้องพังตรงนี้ก่อนนะครับอ๋อยังไม่ตาย ได้ยังไงล่ะ สองตัวเลย เอาสิ เรียบร้อย มาแล้วครับ โมโหแล้ว ต้องพังเจ้าเครื่องนี้ก่อน
これでは門を突破できん。あの投石機壊せんのか。
大したもんだ。
เรียบร้อยครับ
中の者がやってくれたようだな。全軍、城内へ突入せよ。
เขาจะโยนเครื่องแล้วครับ ดันเข้ามาเลยเพื่อน นี่พังประตูไหมครับ
お先に。
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน นี่ไง เอาแล้วมา เอ๋ใส่ไททันนะครับ นั่นมัน บาซูโซ่นี่ผู้ชายที่คนเดียวที่ฆ่าคนถึง30คนในครั้งเดียว ฉันได้ยินว่ามันแข็งแกร่งมากอะไรเหรอถ้านายต้องการหัวของพวกฉันแล้วก็เข้ามาตรงๆเลย บาซูโซ่นะครับ เราต้องเอาชนะบาซูโซ่นะครับ เป็นนักรบรับจ้างอีกคนหนึ่งนะครับ
あいつがうちの稼ぎ頭か。
โอ้เป็นน่าจะเป็นกลุ่มที่เราเคยรู้จักมาก่อนน่าจะเป็นเพื่อนเรามาก่อนนะนั่นแหละ บาซูโซ่นะครับเดี๋ยวไปเอาของก่อนนะ นั่นเห็นไหม น้อย มันพยายามทำลาย อาวุธเรานะครับ เรียบร้อยหนึ่ง เดี๋ยวของก่อน ทำลายหิน ดาบผ่าภูผาทลายแม่น้ำนะครับ อ้าวเฮ้ยไม่มีของเดี๋ยวก่อนอยู่ไหน นั่นอยู่นู่น ดีมากเพื่อน รักษาฐานทัพเราไว้นะ มาแล้ว ของอยู่นี่นะครับ นี่ เพิ่มพลังเรื่อยๆเดี๋ยวก่อน ยังมีอีกแล้วเนี่ยมีนะครับอีก2อันอยู่ด้านหลัง ป่าไปเกี้ยงครับ ศัตรูแอบอยู่นะฮะ ได้ทองอีก1,000นะครับ นี่ ด่านหน้าเข้ามา เรียบร้อย อีกจุดหนึ่งนะครับได้แผนที่บอกซ่อนอยู่ข้างหลังตรงนี้ นี่ กระเด็นเลยนะครับ ไปจัดการบาซูโซ่นะครับนี่เพื่อนเรานะ โอ้ฐานเราเพียบนะครับโอ้โหนี่ไง ยังเหลือเยอะเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหยังอยู่บอสยังอยู่นะ มันกันได้ เรียบร้อย หมด ปราบหมดเกลี้ยงครับ เหลือบาซูโซ่ตัวเดียวแล้ว มันรู้จักกัสซะแล้วนะฮะ
よし、
อะไรกันเนี่ย
仕掛けるぞ。
ว่าไม่เป็นประตูนะครับ โอ้การที่เราจะเอาชนะบาซูโซ่ได้นะครับเราต้องจัดการทหารที่อยู่ในนี้ให้หมดก่อน มาเลยโอ้มันปิดประตูตีแมวแล้วนี่นะ โอ้โห เอา บังคับนะครับ มาแล้ว เอาเลยโมโหนะครับ เยอะนักเหรอ โอ้โห ไหลมาอย่างก๊อกน้ำ โมโหแล้วครับเรา เก็บพลังไว้ก่อน
このまま終われるか。
ออกมายังบอสมาแล้วครับ บอสเรามาแล้ว เรียบร้อยครับ mission clear ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วดูกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเราจะปราบบาซูโซ่ได้เปล่าแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
何をしておる。